วันนี้ NotebookSPEC จะมารีวิวแอร์ชมกันนะครับ ไม่ใช่แอร์ธรรมดา แต่เป็นแอร์จากแบรนด์ Xiaomi นะครับ ใช่ครับ Xiaomi ทำ Air Conditioner หรือก็แอร์ที่ติดตามบ้านเรานั่นเองนะครับ ปกติเราจะเคยเห็นผลิตภัณฑ์ Xiaomi เนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ กับประโยคที่ว่าพระเจ้าสร้างโลกนะครับเสี่ยวที่เหลือ Xiaomi สร้างทั้งหมดนะครับ วันนี้มาถึงแอร์แล้ว เราเห็นรีวิวจากหลาย ๆ เจ้า ทั้งที่ซื้อรีวิวเอง และอีกหลาย ๆ เจ้าที่ได้รับสปอนเซอร์จากทาง Xiaomi แล้วกันนะครับ ผมเกิดคำถามหลายคำถามครับว่ากับตัว แอร์ Xiaomi ตัวนี้กับประสิทธิภาพการใช้งานต่าง ๆ เนี่ยถ้าในมุมมองที่เราซื้อมารีวิวเองเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับ และส่วนตัวผมเองนะครับก็มีแอร์ตัวเดิมอยู่แล้วนะครับ เป็นแอร์ประมาณ 9,000 BTU ของ Central Air นะครับ อายุการใช้งานประมาณ 8 ปีแล้ว ซึ่งมันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ผมอยากจะลองเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าแอร์ตัวเก่ามีสนิมขึ้นแล้วเพิ่งล้างแอร์น้ำก็เริ่มหยดแล้วนะครับ แล้วก็ปัญหาอีกหลาย ๆ อย่าง คือมันยังใช้งานได้ ผมยอมรับว่ามันใช้งานได้ดีและทนด้วย แต่ว่าอยากจะลองเปลี่ยนด้วยนะครับดูราคาเปิดตัวที่ทาง Air Xiaomi Mijia แอร์แนะนำก็คือ 12,499 บาทนะครับ อันนี้ราคาไม่รวมติดตั้งนะครับ และถ้าผ่าน 30 เมษาไปเนี่ยจะเป็นราคา 15,999 บาท แน่นอนราคาแพงขึ้น ตัวแอร์เนี่ยเป็นแอร์ 5 ดาวเบอร์ 3 มี AI ในตัว BTU อยู่ที่ 12,000 BTU นะครับ ซึ่งผมเทียบ compare กับหลาย ๆ แบรนด์ที่เป็นแบรนด์ตลาดใส่คุ้มแล้วกันนะครับ พวก TCL พวก Carrier นะครับ ราคาเริ่มต้นของ 9,000 BTU นะครับ พวก แอร์ระดับเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ประมาณ 7,000 กว่าๆถึงระดับประมาณ 9,000 กว่าๆนะครับ แต่ถ้าเป็นตามสเปคที่เป็น 12,000 BTU เหมือนกันเนี่ย ราคาจะเท่าๆกับตัว Xiaomi นะครับ ก็อยู่ประมาณหมื่นต้นๆ จริงๆ 9,900 ก็มีเยอะแยะนะครับ หลายแบรนด์ ส่วนถ้าเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นที่เรารู้จักกันอย่าง Mitsubishi หรือเป็นแบรนด์อื่นๆเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 15,000 ถึง 16,000 บาท บางรุ่นบางแบรนด์ก็สูงถึง 20,000 บาทนะครับ อันนี้ผมเปรียบเทียบ compare แบบสั้นๆนะครับ แต่ว่าถ้าวัดกันที่แอร์ที่มีฟังก์ชัน AI เราสามารถใช้แอปพลิเคชันเปิดปิดแอร์ได้ สามารถวัดอุณหภูมิต่างๆได้ ราคาอาจจะสูงถึงไประดับ 20,000 กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าแอร์เริ่มต้นส่วนใหญ่แล้วก็ใช้งานแค่รีโมทใช่ไหมมันไม่มีฟังก์ชันเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไม่มีฟังก์ชัน AI เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่ผมเลือกแอร์ตัวนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า Xiaomi Mijia Air เนี่ยไม่ใช่ราคาถูกสุดในท้องตลาดนะครับ แต่ว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าและมีฟังก์ชันที่หลากหลาย ซึ่งวันนี้จะมา unbox ให้ชมกันก่อนนะครับ แกะเรียบร้อยแล้วครับ วัสดุผมว่าก็ตามมาตรฐานแอร์ทั่วๆไปนะครับ สีขาวแล้วก็ข้างบนจะมีฟิลเตอร์อยู่ สามารถเปิดได้นี่ฟิลเตอร์นะครับ ถ้าใครที่อยากจะให้มันช่วยกรอง PM 2.5 เนี่ยก็ติดตั้งฟิลเตอร์บนนี้ได้ ซึ่งแอร์ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาติดตั้งฟิลเตอร์ก็คือต้องเปิดฝาข้างหน้าขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ติดตั้งอันนี้คืออยู่ข้างบนเลย วัสดุหลักๆนะครับ นี่มีโลโก้ Xiaomi อยู่ แล้วก็เป็นแอร์เบอร์ 5 ระดับ 3 ดาว คือมาตรฐานบ้านเรานะครับแอร์เอยตู้เย็นเอยเนี่ยมันจะมีมาตรฐานที่เรียกว่าเบอร์ 5 ถ้าเบอร์ 5 เนี่ยเต็มที่เลยจะประหยัดไฟสูงสุดนะครับ แต่นี้ก็จะอยู่ระดับกลางๆนะครับ ซึ่งการประหยัดไฟจริงๆ เดี๋ยวผมทดสอบอีกทีนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันมี AI ในตัวสามารถต่อแอปพลิเคชันได้ สามารถวัดเรื่องของการกินไฟการใช้พลังงานได้ เดี๋ยวก็จะได้ประเมินง่ายๆขึ้นนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวจอ LED ที่โชว์เรื่องของอุณหภูมิห้องของเรา หรือว่าอุณหภูมิที่เราปรับตัวแอร์ไว้นะครับ อันนี้แล้วข้างหลังก็ไม่มีอะไรครับ ข้างหลังเป็นท่อแอร์มาตรฐานธรรมดาวัสดุ ผมว่าก็กลางๆอ่ะ แล้วก็ตรงนี้ช่องแอร์ขนาดก็มาตรฐานขนาดแอร์ 12,000 BTU นะครับ แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆ ก็จะมีพวกคู่มือเอยรีโมทเอยนะครับ ตัว แอร์ไดกินของออฟฟิศนะครับประมาณ 30,000 BTU นะก็ขนาดประมาณนี้ไดกินจะกี่ BTU ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวไดกินเขาก็ปกตินะครับ ฟังก์ชันครบ อันนี้หน้าตาจะเห็นว่า แล้วก็ความบางนะครับ บางกว่าเล็กกว่า ชัดเจน แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็ครบนะครับสำหรับการใช้งาน เดี๋ยวอีก 2-3 วันนะครับ ผมจะให้ทางคิวช่างเข้ามาติดตั้งแอร์ตัวนี้ แล้วก็ถอดตัวเก่าออกนะครับ และจะรีวิวโดยภาพรวมสรุปให้เพื่อนๆได้ชมกันว่า คุ้มค่าไหมกับแอร์ Xiaomi ที่หลายๆคนชื่นชอบกัน ติดตามชมกันต่อครับ ติดเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาลองกันว่าใช้จริงจะเป็นไง ว่าแต่ตอนนี้เดี๋ยวก่อนมีโหมดอะไรบ้างเนี่ย dry fan cool ก็3โหมดหลักๆนะครับ อันนี้ fan speed สูงสุดแล้ว สวิง สวิงแนวตั้งด้วย เอ้ย ดีตัวเก่า <laughs> สวิงได้แนวตั้ง อันนี้ได้แนวนอนด้วย แล้วก็เดี๋ยวลองเทอร์โบกันเสียงซิเป็นไงบ้าง โอเคนะ เบากว่าตัวเก่าเยอะเลย อย่างน้อยเสียงคอมแอร์ก็ไม่ดังนะครับ เราสามารถกด low วัตได้ ใช้โหมด low ได้ หลังจากติดตัว Xiaomi Mijia แอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมใช้งานมาประมาณช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นช่วง 2 สัปดาห์ที่อากาศร้อนมาก เป็นอากาศของเดือนเมษาที่ร้อนจัดๆนะครับ ประสบการณ์หลังจากติดตั้งก่อนนะครับ ช่วงติดตั้งเนี่ย การติดตั้งไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ผมใช้ช่างของทางคิวช่างเขาก็ติดตั้งอะไรต่างๆได้ปกติ ไม่ได้มีความซับซ้อนต่างจากแอร์แบรนด์อื่นๆเท่าไหร่นะครับ อันนี้ถามช่างแล้วเขาก็บอกว่ามันก็ปกติ เพราะว่าหลายๆคน concern ว่าเป็นแอร์ของ Xiaomi แล้วมันจะมีเทคนิคในการติดที่ต้องเป็นช่างเฉพาะทางหรือเปล่า ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าหลังจากติดตั้งแล้วนะครับ เราต้อง set up ผ่านตัวแอป Mi Home ก่อน เพื่อให้ตัวแอร์เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ได้ มีเรื่องของฟังก์ชัน AI ที่เขาบอกแล้วกันนะครับ เพื่อให้มันสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพพอเราต่อ Wi-Fi ให้ตัวแอร์แล้วเนี่ย มันจะสามารถใช้ตัวมือถือเนี่ยสามารถสั่งเปิดได้นึกง่ายๆก็คือก่อนเราจะกลับบ้านใช่ไหมครับ เรากลัวห้องมันร้อนมากเลย เราก็สามารถสั่งในแอปมือถือเพื่อให้เปิดแอร์ warm ก่อนนะครับ เราเข้าห้องมาแล้วก็แอร์ก็จะเย็นฉ่ำพร้อมใช้งานไม่ต้องมานั่งห่วงเรื่องร้อน อันนี้คือข้อดีของแอร์ที่มีการต่อ Wi-Fi นะครับ ติดตั้งแล้วนะครับ ภาพรวมของการติดตั้งต้องบอกก่อนว่าเนื่องจากห้องที่ผมติดตั้งเนี่ยเป็นคอนโดขนาดประมาณ 21-22 ตารางเมตร ซึ่งมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ และการติดตั้งแอร์ก็คือเป็นการติดตั้งแบบแอร์ฝั่งหนึ่งแล้วก็คอมอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับ ข้อจำกัดอย่างหนึ่งก็คือส่วนใหญ่คอนโดเนี่ยจะเป็นผนังแบบคอนกรีตแบบอิฐมวลเบาใช่ครับ เมื่อแอร์ทำงานหนักมันจะผนังมันจะสั่นนิดนึง แต่ว่าไม่ได้สั่นจนน่าตกใจหรือน่ากลัวนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากตัวก่อน ตัวก่อนเนี่ยเนื่องจากแอร์ไม่ได้เป็นแบบอินเวอร์เตอร์นะครับมันจะติดดับเป็นช่วงๆอยู่แล้ว เวลาติดขึ้นมาเนี่ยเสียงจะดังมากแบบเรารู้สึกได้เลยนะครับเพราะว่าแอร์เขาจะทำงานแบบติดดับติดดับมันจะต่างจากตัวอินเวอร์เตอร์ที่เขาจะทำงานแบบสม่ำเสมอตลอดเวลา เป็นเรื่องของคอนโดผมแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไปติดสมมติคอมแอร์ติดไกลๆผนังบ้าน ติดตามระเบียงที่บ้าน ซึ่งมันมีพื้นที่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้รู้สึกได้ขนาดนั้นนะครับ มาถึงตัวการทำงานของตัวแอร์นะครับแอร์สามารถขึ้นปัดขึ้นลงซ้ายขวาได้อันนี้ปกตินะครับ ข้อดีของมันก็คือมีหน้าจอที่โชว์แสดงสถานะของอุณหภูมิณขณะนั้น และมันยังโชว์สถานะตัว Wi-Fi ด้วยคือมีโลโก้ Wi-Fi ถ้าต่อ Wi-Fi ติดแล้วก็ติดปกติ ความลับอย่างหนึ่งที่ผมรู้หลังจากใช้งานสักพักหนึ่งก็คือตัว LED เนี่ยนะถ้าเราปิดไฟทั้งหมดตัวแอร์ก็จะปิดตัวหน้าจอนี้โดยอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นข้อดีของมันก็คือจะไม่มีอะไรที่มันแยงตาเวลาเราปิดไฟนอนอ่ะอันนี้เป็นข้อดีหนึ่งและที่สำคัญก็คือพอตัวแอร์เนี่ยมันมีแอปแล้วเนี่ยมันสามารถวัดได้ว่าใช้กำลังไฟไปเท่าไหร่นะครับ ซึ่งกำลังไฟผมคงไม่ได้concern ประมาณว่ามันถูกหรือแพงกว่าตัวเก่า แต่ผมรู้สึกได้ว่าอันนี้ผมดูจากมิเตอร์ไฟนะครับก็คือกินไฟมากกว่าแอร์ 9,000 BTU อันนี้ไม่แน่นอนอยู่แล้วเพราะแอร์มัน 12,000 BTU นะ แต่ไม่ได้แตกต่างแบบมากนะครับ เพราะว่าแอร์ของผมเนี่ยส่วนใหญ่จะเปิดแค่ตอนกลางคืนกลางวันก็คือทำงานอยู่ออฟฟิศจะเปิดเฉพาะกลางคืนแค่จันทร์ถึงศุกร์เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนต่างของแอร์เนี่ยผมดูแล้วเนี่ยไม่ได้แพงขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย เพราะว่าจาก 9,000 มา 12,000 BTU แต่มันก็ไม่ได้ประหยัดไฟแตกต่างจากแบรนด์อื่นที่เป็น 12,000 BTU เท่ากันนะครับ ผมลองเทียบกับที่บ้านเนี่ยเรื่องของกำลังไฟตัวนั้นอาจจะไม่ได้มี AI ฟังก์ชันวัดในมือถือนะแต่ผมดูจากมิเตอร์เนี่ยไม่ได้แตกต่างกันนะครับ เพราะว่าความรู้สึกอันนี้ส่วนตัวผมไม่ได้รู้สึกว่าแอร์ของ Xiaomi มันประหยัดไฟมากกว่าแอร์ทั่วไป เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าซีเรียสเรื่องการซื้อแอร์ประหยัดไฟนะครับ ผมแนะนำให้ดูแอร์ที่เป็น 5 ดาวไปเลย เพราะว่า Xiaomi ตัวนี้มันได้แค่ 3 ดาว ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ การใช้งานอื่นๆอะไรเงี้ยครับผมว่ามันก็ตามแอร์ปกตินะครับมันก็มีโหมด dry โหมดถ่ายเทอากาศใช่ป่ะครับแต่ว่าข้อดีของมันอย่างที่ผมบอกว่ามันสามารถใช้งานผ่านแอปได้พอใช้งานผ่านแอปได้เฮ้ยมันสะดวกขึ้นเยอะวัดกำลังไฟได้ใช้งานเปิดปิดผ่านมือถือได้มันทำให้ชีวิตของเราสะดวกขึ้นเยอะนะครับซึ่งแน่นอนครับในระดับราคาเดียวกันถ้าเป็นแอร์แบรนด์อื่นเนี่ย ไม่มีฟังก์ชันที่ต่อแอปอาจจะมีแหละแต่ส่วนใหญ่จะเป็นตัวของแบรนด์จีนนะครับที่อาจจะมีต่อแอปได้ราคาอาจจะสูงกว่านิดนึงหรือถ้าแบรนด์ญี่ปุ่นเองเนี่ยอาจจะต้องจ่ายอีกหลายหมื่นบาทเพื่อให้แอร์ตัวนี้นะครับสามารถต่อแอปมือถือได้เพราะฉะนั้นสุดท้ายผมฟันธงเลยว่าสำหรับใครที่กำลังมองหาแอร์ 12,000 BTU อยู่และอยากได้ฟังก์ชันที่เชื่อมต่อมือถือได้อาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องกำลังไฟเน้นแค่3ดาวก็เพียงพอสำหรับการใช้งานนะครับและมีเทคโนโลยีที่เรียกได้ว่าเป็นแอร์สมัยใหม่เนี่ย Xiaomi Mijia Air สามารถตอบโจทย์ได้กับราคา 12,490 บาท ราคาก่อนที่จะปรับขึ้นในช่วงสิ้นเดือนเมษายนนะครับตามสเปคเขาว่ากันนะโดยรวมพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีการต่อ Wi-Fi ประสิทธิภาพการใช้งานแต่สุดท้ายเราก็ต้องดูกันยาวๆนะครับเพราะว่าบ้านเราเพิ่งขายตัว Mijia แอร์ไม่นานนะครับไม่รู้ว่าเรื่องของการรับประกันเรื่องของการบริการเป็นยังไงซึ่งอันนี้ก็ต้องดูยาวๆไปนะครับแต่ราคา 12,490 บาทและถ้าได้โค้ดลดพวกคอยจาก Shopee ช็อป Lazada ด้วยเหลือสัก10,000เอ้ยอันเนี้ยผมว่าคุ้มน่าซื้อถ้าใครได้ราคาระดับ 10,000 บาทซื้อเถอะครับแต่ว่าอย่าลืมดูเรื่องของการติดตั้งด้วยเพราะว่าค่าติดตั้งถ้าซื้อในแอปเนี่ยต้องเพิ่มอีก 2,000 บาทหรือถ้าซื้อช่างข้างนอกนะครับติดตั้งนอกอาจจะอยู่ประมาณหลักพันถึงระดับ 2,000 กว่าบาทอันนี้ก็ต้องลองสังเกตลองเลือกกันดูนะเพราะว่าสุดท้ายเราไปซื้อแอร์แถวบ้านเราช่างติดตั้งให้ฟรีนะครับไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มอุปกรณ์ท่อต่างๆเขาให้มาเลยแต่อันนี้ถ้าเราซื้อแบบแอร์แยกไม่รวมติดตั้งต้องมานั่งซื้อขาตั้งซื้อแอร์แยกเพราะฉะนั้นจะซื้อแอร์ทั้งทีลองดูองค์ประกอบการติดตั้งการรับการต่างๆให้ดีๆนะครับผมและทั้งหมดทั้งมวลอันนี้ก็คือเป็นรีวิวแอร์ Xiaomi Mijia Air อุปกรณ์อีกหนึ่งจาก Xiaomi ที่แม่งเยอะเหลือเกินในตลาดบ้านเราและตลาดโลกนะครับและเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับ Xiaomi Mijia Air เครื่องนี้นะครับดูแล้วชอบไม่ชอบหรือคิดว่ามีตัวไหนที่คิดว่าน่าสนใจใกล้เคียงกันในราคานี้ก็คอมเมนต์กันไปได้ครับสุดท้ายนี้จะอยู่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ